ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ต้องจ่ายเงินสมทบในเดือนสิงหาคมเท่าไหร่ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาคลายข้อสงสัยว่าในเดือนสิงหาคม หกห้า นี้นะครับ เราต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ผมได้นำประสบการณ์โดยตรงของผมเองมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ประกันสังคมนะครับ ประกาศลดเงินสมทบในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม เดือน ล่าสุดนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับ ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเดือนสิงหาคมแบบเต็มจำนวนนะครับ เพราะไม่ได้ลดเงินประกันสังคมแล้ว โดยจะเริ่มเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ส่วนแต่ละมาตราจ่ายกี่บาทไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือจ่ายในอัตรา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เช่น คิดฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินเดือนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต้องหักเข้าประกันสังคมนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ นายจ้างจะเป็นผู้ส่งเงินสมทบให้ประกันสังคม ให้ท่านเข้าไปเช็คประวัติส่งเงินสมทบได้ที่แอป เอส เอส โอ Connect ของประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเป็นจำนวน เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือจ่ายในอัตรา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน เช่น คิดฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาท ฐานเงินเดือนที่ใช้คำนวณคูณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่หักผ่านบัญชีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ยังหัก เก้าสิบเอ็ด บาทของเดือนกรกฎาคมอยู่นะครับแต่ถ้าหากท่านใดส่งเงินสมทบที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สามารถเช็คประวัติส่งเงินสมทบได้ที่แอป เอส เอส โอ Connect ของประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายจากเดิมจ่ายในอัตรา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สอง จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพตาย และกรณีชราภาพจากเดิมจ่ายในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สาม จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย ชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตรจากเดิมจ่ายในอัตรา สามร้อย บาทต่อเดือน สำหรับมาตรา สี่สิบ นะครับ สามารถเข้าไปเช็คประวัติส่งเงินสมทบได้ที่แอป เอส เอส โอ Connect ของประกันสังคมนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ